สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอจะมาให้ความรู้เรื่องโคเอนไซม์ Q10 โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยนะ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาได้เองค่ะ มีอยู่ในแทบทุกๆเซลล์ของร่างกายเราเลยค่ะ คือพอเซลล์มันสร้างขึ้นใช่ไหมมันก็จะไปเก็บอยู่ตรงเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรีย ทุกคนรู้จักไมโตคอนเดรียไหมคือสมมุติว่าเซลล์รูปร่างเป็นกลมๆนะ มันจะมีนิวเคลียส คือเป็นตัวเก็บรหัสพันธุกรรมอยู่ตรงกลางใช่ไหมมีนิวเคลียส มีเยื่อหุ้มเซลล์ นี่คือแต่ละเซลล์มันเป็นบล็อกบล็อกบล็อกคือมีนิวเคลียส มีเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็มีวุ้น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 เขาเรียกว่าไซโตพลาซึม ไอ้วุ้นวุ้นที่อยู่ในเซลล์เนี่ยนะคะ มันจะมีไมโตคอนเดรีย คือเป็นตัวให้พลังงานของเซลล์ เหมือนเป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ แต่ละเซลล์ก็มีไมโตคอนเดรีย ซึ่งไมโตคอนเดรียเนี่ยมันเป็นรูปร่างเหมือนรองเท้าแตะยึกไปยึกมา อันนี้แหละค่ะ มันก็จะมีเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรียด้วย ซึ่งโคเอนไซม์ Q10 ที่เซลล์เราสร้างขึ้นเนี่ยจะมาเก็บอยู่ที่เยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรียพวกเนี้ยนะคะ ก็ทำให้เป็นตัวให้พลังงานกับเซลล์ ถ้าเซลล์นั้นเนี่ยขาดโคเอนไซม์ Q10 คือโคเอนไซม์ Q10 หายไปเซลล์นั้นจะตาย เซลล์นั้นอยู่ไม่ได้ค่ะ งั้นโคเอนไซม์ Q10 นี่สำคัญมากนะ ร่างกายเราเนี่ยจะสร้างได้เองแล้ว peak ตอนอายุ 20 ค่ะ งั้นเด็กจะโหดู fresh สดชื่น ไปโรงเรียนตื่นเช้าขึ้นตึกไปออกกำลังกายพละขึ้นชั้น 4 ชั้น 5 ไม่เพลียไม่เหนื่อย เพราะมันสร้างได้ peak ตอนอายุ 20 แล้วค่อยลดลงตามวัยตามวัยตามวัยนะคะ ซึ่งวันนี้หมอจะมาพูดให้ฟังว่าโคเอนไซม์ Q10 มีประโยชน์อะไรบ้างหรอ คือมันเป็นตัวเหมือนให้พลังงานของเซลล์และเป็นตัวทำให้เซลล์เนี่ยเขาเรียกว่าใช้เอนไซม์ต่างๆทำงานได้ balance ภายในเซลล์นะคะ งั้นเซลล์ที่ต้องใช้พลังงานสูงๆ จะต้องมีโคเอนไซม์ Q10 มาก เช่นพวกหัวใจเนี่ยเต้นตลอดเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไตขับสารพิษตลอดเวลา หัวใจ ไต ตับ สมอง กล้ามเนื้อต่างๆ คือบางคนเนี่ยออกกำลังกายยก weight ทำอะไรหนักๆเนี่ยโคเอนไซม์ Q10 ของกล้ามเนื้ออะไรก็ต้องสะสมเยอะ ก็คือมันอยู่ในที่ที่ เซลล์นั้นต้องใช้พลังงานเยอะๆ จะมีโคเอนไซม์ Q10 สูงนะคะ แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตของเซลล์ด้วยเซลล์จะโตขึ้นได้ดีอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเด็กถึงมีโคเอนไซม์ Q10 สูง พอถึง 20 โตเต็มที่แล้วหลังจากนั้นเป็น peak ของร่างกายแล้วเราค่อยๆลดลงตามวัยใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยปกป้องเซลล์ที่จะมาโดนทำลายจากพวกสารอนุมูลอิสระ เพราะโคเอนไซม์ Q10 ก็คือตัวต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งใช่ไหมเป็นสาร antioxidant ชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมา อ่ะ มาดูประโยชน์ของมันเลยนะ ประโยชน์ข้อที่ 1 อันนี้คือทุกงานศึกษาวิจัยเลยนะ เด่นชัดมากๆ คือช่วยในเรื่อง โรคหัวใจค่ะ โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจดีมากๆ เขามีการศึกษาว่าคนที่เป็นโรคหัวใจนะ แล้วทานโคเอนไซม์ Q10 ต่อเนื่องนะคะ จะพบว่าอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย แล้วก็อาการของโรคหัวใจที่จะเป็นหัวใจวาย หัวใจขาดเลือดต่างๆ จะลดลงอย่างชัดเจน คือเขามีการศึกษาว่าลดถึง 70-80% เลยนะ มีการอาการเจ็บหน้าอกเนี่ยได้ผลมากกว่ายาแพทย์แผนปัจจุบันอีก ถ้าคุณกินโคเอนไซม์คิวเทนต่อเนื่อง 1 ปีเลยค่ะ 12 เดือน นี่การศึกษาที่ญี่ปุ่นนะ แล้วเขาก็พูดว่าความอึดของเซลล์หัวใจเนี่ยจะดีขึ้น งั้นคนที่จะไปบายพาสหัวใจอ่ะ เขามีการศึกษา 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้ทานโคเอนไซม์คิวเทน อีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้ให้ทาน การฟื้นตัวเร็วขึ้น การเสี่ยงในการบายพาสต่างๆ หัวใจมันอึดในการขาดออกซิเจน ขาดเลือดได้ดีขึ้น คือโคเอนไซม์คิวเทนเป็นตัวให้พลังงานอ่ะ ชัดเจนมาก งั้นเหมาะคนที่เป็นโรคหัวใจ คนที่กังวลว่าจะเป็นโรคหัวใจ คนที่ต้องไปบายพาสหรือมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เพราะว่าโคเอนไซม์คิวเทนนะ เขาAmerican Journal บอกไว้ว่ามันหัวใจจะสูบฉีด ถ้าคุณมีโคเอนไซม์คิวเทนที่เพียงพอเนี่ย เพิ่มขึ้นถึง 16% แล้วก็จะป้องกันแบบพวก plaque ตะกันต่างๆที่มาเกาะตามหลอดเลือดหัวใจ เพราะว่าโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยจะลดสารโฮโมซิสเตอีน สารตัวนี้จะเป็นเหมือนเป็นมีดบาดหลอดเลือดเลยค่ะ ที่หมอเคยพูด ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องโฮโมซิสเตอีนได้นะ ก็คือโคเอนไซม์คิวเทนจะไปลดสารนี้ทำให้เรื่องหัวใจดีขึ้นทุกส่วนอะว่าง่ายๆ จะอัตราการเสียชีวิตจะเกิดโรคจะมาบายพาสความอึดของหัวใจการปั๊มเร็วของหัวใจ คือให้พลังงานกับหัวใจได้ดีมากๆ หลอดเลือดของหัวใจโปร่งโล่งได้ดี งั้นคนเป็นโรคหัวใจหรือป้องกันไม่ควรขาดโคเอนไซม์คิวเทนนะคะ ข้อที่ 2 ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ เพราะหมอบอกแล้วว่าโคเอนไซม์คิวเทนก็คือตัวต้าน เป็น antioxidant ชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราสร้างเอง งั้นก็จะลดความเสื่อมของเซลล์ค่ะ งั้นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์อะไรบ้างคะ อัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคไต โรคตับ ต่างๆ พวกนี้ค่ะจะดีขึ้น เพราะว่าพวกนั้นมันคือเซลล์มันเสื่อมเกิดจากความผิดปกติของตัวให้พลังงานตัวไมโตคอนเดรีย งั้นก็คือถ้าคุณทานโคเอนไซม์คิวเทนที่เพียงพอ อาหารที่มีโคเอนไซม์คิวเทนเพียงพอ จะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ ข้อที่ 3 ลดอาการปวดไมเกรน อันนี้หลายคนไม่รู้ เพราะเขาบอกว่ามีการศึกษาว่าทานโคเอนไซม์คิวเทนต่อเนื่อง 3 เดือน การเป็นไมเกรน attack โอ๊ยปวดหัวอะไรเงี้ย จะลดลงเกินครึ่ง ลดลงมากกว่า 50% ค่ะ คือเซลล์มันจะอึดว่าง่ายๆเซลล์สมอง เซลล์หลอดเลือดที่มันจะทำให้เป็นไมเกรนน่ะ เซลล์มันจะอึด การใช้พลังงานของเซลล์จะ balance ก็ลดเรื่องไมเกรนได้ ข้อที่ 4 ช่วยเรื่องผิวพรรณค่ะ ผิวเราต้องมีการผัดนะ ต้องมีการผัดเซลล์ผิว ถ้าคุณได้รับโคเอนไซม์คิวเทนเพียงพอ เซลล์ผิวคุณมีโคเอนไซม์คิวเทนเพียงพอเนี่ยมันก็ผัดดีใช่ไหม ผัดเซลล์ผิวดี สร้างเซลล์ใหม่ได้ดี ลด free radical ที่จะมาทำลายเซลล์ผิว เขาบอกลดริ้วรอยชะลอวัย มีการศึกษาว่าจะลดริ้วรอยได้ถึง 27% ถ้าคุณทานต่อเนื่องเดือนครึ่ง และถ้าทานยาวไปเลยค่ะ 6 เดือนจะลดได้ถึง 40% นะ พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ย ผิวมันจะทำงานผัดผิวได้เต็มประสิทธิภาพ ลดอนุมูลอิสระ ฝุ่น ควันมลพิษต่างๆ ที่จะมาทำลายผิวนะคะ ข้อที่ 5 ช่วยเรื่องระบบเผาผลาญไขมัน เพราะว่าโคเอนไซม์ Q10 มันเป็นส่วนประกอบในไมโตคอนเดรียใช่ไหมที่มันอยู่ตรงเยื่อหุ้มไมโตคอนเดรีย มันก็ทำให้ระบบเผาผลาญเมตาบอลิซึมดี เซลล์ใช้พลังงานได้ดี ลดไขมันได้ดีค่ะ เผาผลาญไขมันได้ดี ข้อที่ 6 ทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลัง ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เขาเรียกว่า อะไรล่ะ physical performance ดูดีอ่ะเขาออกกำลังกายได้อึดขึ้น อึดขึ้นถึง 25% คือไม่เปี้ยไม่หมดแรงง่ายอ่ะ คนแก่ๆจะมีพลังงานน้อยกว่าหนุ่มสาวใช่ไหมคะ เขาบอกกันเลยว่าคนที่แก่อายุ 80 เนี่ย โคเอนไซม์ Q10 เนี่ยคุณจะลดลง 70-80% เลยค่ะ จากเดิมตอนหนุ่มๆคุณมี 100 ตอนนี้คุณเหลือ 20 อ่ะ ถ้าคุณอายุ 80 อ่ะ งั้นคนแก่ก็เลยไม่ค่อยมีพลัง หมดพลัง เพราะว่าขาดโคเอนไซม์ Q10 ร่างกายสร้างไม่เพียงพอ ข้อที่ 7 ที่ช่วยคือช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน เขามีการศึกษาว่าเม็ดเลือดขาวจะดีทั้งจำนวนและทั้งประสิทธิภาพ เม็ดเลือดขาวก็มีเยื่อหุ้มเซลล์ใช่ไหมมีเยื่อหุ้มไมโตคอนเดรียมันทำงานได้ดีอ่ะ มันมีพลังอ่ะ มันก็ทั้งเก็บกินเชื้อโรคได้ดี ผลิตจำนวนผลัดเซลล์ต่างๆดีหมด งั้นก็คือ ลดการเกิดพวกโรคที่มันเกิดจากการติดเชื้อต่างๆ แม้แต่โรคมะเร็งก็เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่ดี งั้นที่หมอพูดมาเนี่ย คือโคเอนไซม์ Q10 เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วทำไมร่างกายเราถึงลดลงคะ มันทำได้ลดลง โคเอนไซม์ Q10 เราขาดเพราะอะไรคะ ปัจจัยที่ขาดเลยอันที่ 1 คืออายุ อายุคุณมากขึ้น ก็สร้างโคเอนไซม์ Q10 ได้ลดลง ลดลงตามที่มัน peak สุดอายุ 20 แล้วก็ maintenance มาแล้วค่อยลดลง เขาบอกว่าอายุประมาณสัก 40 เนี่ยค่ะ ชัดเจนแล้วว่าโคเอนไซม์ Q10 ต่ำลง 80 นี่ต่ำกว่า 80% ของที่เคยมีเลยนะ อันที่ 2 อันนั้นอายุทุกคนก็ต้องอายุเพิ่มขึ้นน่ะ ช่วยไม่ได้แล้วมันเป็นปัจจัยที่ถ้าเกิดว่าคุณตายก่อนก็โอเค ไม่ได้อายุยืนไง ถ้าเกิดอายุมันมากขึ้นมากขึ้น โคเอนไซม์ Q10 คุณก็จะลดลง ตามกาลเวลา ข้อที่ 2 คือใช้โคเอนไซม์ Q10 มากเกิน อะไรหรอคะที่ใช้มากเกินคือความเครียดค่ะ ความเครียด ร่างกายมีภาวะ stress ต่างๆ การติดเชื้อต่างๆ การออกกำลังกายที่หนักเกิน การทำงานที่มันหนักเกิน โอ้ ฉันแบกข้าวสารทั้งวัน ทำงานหนักๆเนี่ย ร่างกายต้องใช้กล้ามเนื้อนั้นนะ ต้องใช้พลังงาน ใช้โคเอนไซม์ Q10 หรือความเครียดขึ้นมาเนี่ย โห ร่างกายเซลล์ต้องใช้โคเอนไซม์ Q10 มาเลย มา balance เลยค่ะ ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ย ออกกำลังกายหนักๆ งั้นอย่าไปทำอะไรให้ร่างกายเราเครียดเกิน โคเอนไซม์ Q10 จะโดนออกมาใช้เยอะ นะคะ ต่อไปที่ทำให้โคเอนไซม์ Q10 ลดก็คือการทานยาบางชนิด ที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือยาลดไขมันกลุ่มสเตตินที่หมอบอกแล้วว่ากล้ามเนื้อก็สลาย แถมมันไปลดการสร้างโคเอนไซม์ Q10 มันไปลดการสร้างโคเอนไซม์ Q10 ที่ไหนบ้างที่ตับ พอเรากินยากลุ่มที่ลดไขมันไปเนี่ย มันไปลดการสร้างโคเอนไซม์ Q10 ที่ตับ แล้วไงคะ ตับคุณเป็นตัวกำจัดสารพิษกับตับคุณเป็นตัวต้องผลัดเซลล์ตับ งั้น ตับทำงานได้ไม่ดีให้พลังงานได้น้อย ลดการสร้างโคเอนไซม์คิวเทนให้ที่กล้ามเนื้อ คนไข้ก็ปวดกล้ามเนื้อ พอกินยาตับปวดตับมันไม่รู้ไง ก็คือตับมันทำงานได้ไม่ดีและไม่เต็มประสิทธิภาพแล้ว การผลัดเซลล์ การซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ตับทำงานก็ได้ไม่ดีแล้ว แต่พอกินยาพวกลดไขมันสเตตินกลุ่มนี้โอ้โหอะไรปวดกล้ามเนื้อ เพราะว่า ลดการสร้างโคเอนไซม์คิวเทนที่ตัวกล้ามเนื้อค่ะ แล้วข้ออีกข้อหนึ่งนะ ที่ไม่ใช่ยาก็คืออาหารที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารแปรรูป อาหารผ่านกระบวนการต่างๆ อันนี้จะเป็นศัตรูกับโคเอนไซม์คิวเทนเลย คือคุณกินเข้าไปอะไส้กรอกหมูยอแปรรูปมาอยู่ในถุงก๊อบแก๊บอะไรถุงอะไรต่างๆเนี่ยอาหารแปรรูปที่แปรรูปออกมาเนี่ยเป็นศัตรูกับโคเอนไซม์คิวเทนเลยค่ะ ร่างกายโคเอนไซม์คิวเทนจะลดลงอย่างชัดเจน งั้นถ้าลดลงจะมีอาการอะไรบ้างคะ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียกล้ามเนื้อไม่มีแรงความจำก็ลดลงใช่ไหมเพราะว่ามันก็อยู่ในเซลล์สมองด้วยเซลล์เสื่อมเซลล์แก่งั้นพวกโรคพาร์กินสันอัลไซเมอร์อะไรต่างๆโรคความเสื่อมของเซลล์ก็จะถามหาถ้าคุณพวกมีโคเอนไซม์คิวเทนลดลง งั้นอะไรบ้างอะคะที่จะเพิ่มโคเอนไซม์คิวเทนฟังเลยอาหารที่มีโคเอนไซม์คิวเทนเยอะๆก็คือผักใบเขียวผักใบเขียวพวกธัญพืชไม่ขัดขาวต่างๆพวกบรอกโคลีอาหารทะเลก็มีนะคะ ไข่ถั่วเปลือกแข็งถั่วลิสงอะไรพวกนี้มีโคเอนไซม์คิวเทนแต่หมอบอกให้นะ ทานกันไปก็เหอะแต่ยุคนี้ชีวิตความเครียดต่างๆพืชผักต่างๆก็มีสารเคมีส่วนใหญ่แล้วเราได้ไปไม่พอค่ะโคเอนไซม์คิวเทนเราจะได้ไปไม่พอแล้วก็ร่างกายก็สร้างน้อยลงตามวัยด้วยบางคนก็ยังแนะนำให้ทานอาหารตามเป็น whole food plant based อะไรออกมาอย่างเงี้ยนะแต่ก็อาจจะต้องทานเสริมบ้างเพราะว่าถ้าไม่ไหวจริงๆเราคิดว่าไม่พอจริงๆก็อาจจะต้องทานโคเอนไซม์คิวเทนเสริมซึ่งในแต่ละคนก็โดสต่างกันค่ะถ้าเป็นแบบ ฉันจะดูแลสุขภาพเฉยๆไม่ได้เป็นโรคอะไรก็สัก30 มิลลิกรัมถ้าไปซื้อเสริมนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคแล้วเป็นโรคหัวใจจะบายพาสนี่ต้อง100ค่ะเป็น100ค่ะโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยเลนฟ้าเลนกว้างไม่อันตรายเนี่ยน้อยมากแต่ถ้าเกิดแบบอันตรายเลยเนี่ยก็จะแบบมีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแต่แบบมันเขาเรียกว่ามันเป็นโดสที่กว้างอ่ะไม่ใช่ว่ากิน100แล้วจะอันตราย100 200 300ก็ยังไม่อันตรายค่ะโดสมัน vary มากถ้าคุณเป็นโรคพวกหัวใจก็อาจจะต้องประมาณ100แต่ถ้าเกิดดูแลสุขภาพให้ healthy ธรรมดาก็30ค่ะอันนั้นก็คือถือว่าได้เสริมเข้าไปด้วยแล้วก็กินพืชผักผลไม้ต่างๆด้วย แล้วโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยเป็นตัวที่ละลายในไขมันนะ งั้นถ้าเกิดจะทานหาเสริมก็ควรจะกินอยู่ในรูปแบบที่มันเป็นฟอร์มไขมัน ซึ่งตอนนี้หมอก็ทานอยู่ค่ะ หมอก็บอกว่าหมอเราก็ไม่ได้อายุน้อยๆ มีทำงานมีความเครียด เราก็อาจจะได้อาหารก็กินอาหารที่มีประโยชน์จริงแต่อาจไม่ถึงค่ะ เพราะการศึกษาคือบอกว่าคนเราขาดค่อนข้างเยอะ หมอก็ทานเสริมค่ะ ซึ่งที่หมอทำไอ้ผลิตภัณฑ์โอเมก้า3 plus นะก็ผสมโคเอนไซม์ Q10 อยู่ด้วยนะ ซึ่งหมอก็เลยทานทำอันนั้นเลย เพราะโอเมก้า3นะหมอบอกแล้วมันเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายใช่ไหม มันคือไขมันอยู่แล้ว แล้วโคเอนไซม์ Q10 มันเป็นตัวที่ละลายในไขมันไง มันควรรวมกันเลยค่ะ งั้นกินทีนึงได้ประโยชน์2เด้ง โอเมก้า3ช่วยอะไรบ้างล่ะ คลิปก่อนที่หมอพูดไป ช่วยเรื่องลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยเรื่องกระตุ้นภูมิคุ้มกันใช่ไหม เพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์แม้แต่เยื่อหุ้มของภูมิคุ้มกันต่างๆเนี่ย เป็นไขมันทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าคุณได้กรดไขมันที่ดียืดหยุ่นดี เซลล์นั้นทำงานได้ดีค่ะ โอเมก้า3ช่วยเรื่องอะไรอีกล่ะ anti-cancer ต้านการแบ่งตัวที่ผิดปกติ ช่วยเรื่องหัวใจให้เต้นเป็นจังหวะ ช่วยเรื่องลดการเจ็บปวด บำรุงสมองอะไรต่างๆ ที่หมอเคยพูดไปในคลิปเรื่องโอเมก้า3 งั้นก็คือถ้าเราจะทานโอเมก้า3อยู่แล้วก็ add โคเอนไซม์ Q10 ไปอยู่ในเม็ดเดียวกัน ก็ทานไปครั้งหนึ่งวันหนึ่งจบไปเลยใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นหมอก็เคยพูดเรื่องโอเมก้า3ว่าคนก็บอกว่าอยากจะกินจากพืชผัก ก็ได้ค่ะ flaxseed chia seed ก็ได้โอเมก้า3นะ แต่โอเมก้า3ฟอร์มพวกนั้นจะเป็น ALA ซึ่ง ALA เนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นฟอร์มที่ร่างกายเราต้องใช้เนี่ยคือ EPA DHA ได้น้อยกว่า 1% แต่ถามว่าหมอกินไหม flaxseed chia seed ก็ทานค่ะ เพราะว่ามันก็จะได้ไฟเบอร์ ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ ในพวกผลิตภัณฑ์นั้นๆไง แต่ถ้าจะกินโอเมก้า3 pure ๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ พวกนั้นหมอก็ทานเป็นอาหารจริงๆเลยอะค่ะ เอาข้าวโรย flaxseed chia seed อะไรพวกนั้น แต่ทานโอเมก้าเสริมหมอคิดว่านะ มันจะมารอเปลี่ยนจาก ALA มาเป็น EPA DHA มันน้อยกว่า 1% ค่ะ ก็ให้กินพวก EPA DHA ไปเลย ซึ่งมันค่อนข้างสูง มันช่วยเรื่องการลดการอักเสบในร่างกายได้ดีมากๆ ก็ให้ทานพวกนั้นไปเลย แล้วการจะซื้อทานเนี่ย ตามท้องตลาดเนี่ย EPA บวก DHA เนี่ย 300 ค่ะ ไม่ส่วนใหญ่แล้วประมาณ 300 มิลลิกรัม ซึ่งน้อยมาก ร่างกายเราต้องการ 600 ขึ้นไป ต้องเอา 2 ตัวเนี่ยมาบวกกันให้เกิน 600 ขึ้นไปต่อวันจะดีมาก นะคะ ซึ่ง EPA เนี่ยเป็นอะไรอะตัวลดการอักเสบในร่างกาย DHA เป็นตัวพัฒนาเสริมสร้างเซลล์สมอง 2 ตัวนี้คุณรวมกันเกิน 600 ถ้าเกิดไปตามท้องตลาดทั่วไปถ้า 300 ก็อาจจะต้องกิน 2 เม็ดนะคะ ขอให้เกิน 600 มิลลิกรัม ของหมอนี่ 750 เลยนะ คือเม็ดเดียวเนี่ยก็คือไอ้พวกทั่วไปอะคูณ 2 ยังแค่ 600 ของหมอ 750 แล้วผสมโคเอนไซม์ Q10 ด้วย แล้วการกิน EPA DHA เนี่ยปลอดภัยกว่ากินปลาเพราะอะไรคะ มันผ่านหมดแล้วว่ามันสกัดโลหะหนักตะกั่วแคดเมียมปลอดออกไปแล้ว ถ้าคุณกินปลาเนี่ยหมอแนะนำว่าสัก2ครั้งต่ออาทิตย์ เพราะมันเดี๋ยวนี้ปลามันปลาเลี้ยงอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดไปจับมากลางทะเลเลยทะเลแล้วก็ไม่สะอาดอีก มันก็จะมีพวก สารปรอท สารตะกั่วอะไรต่างๆ แต่ถ้าคุณเอามาสกัดเป็น EPA DHA ปลาน้ำลึกเขาจะเอาพวกตะกั่วปรอทอะไรออกไปแล้ว แล้วได้มิลลิกรัมที่เพียงพอ แบบของหมอโอเมก้า 3 ของหมอนี่ 750 ต่อเม็ดนะ เม็ดเดียวพอเลย แล้วผสมโคเอนไซม์ Q10 ด้วย ถ้าสนใจก็ทักแอดมินมาได้นะคะ แต่ก็อยากจะให้ความรู้เพื่อนๆเรื่องโคเอนไซม์ Q10 ค่ะ ว่ามีประโยชน์หาพืชผักทานเลย ถ้าไม่พอก็ทานเป็นอาหารเสริมเลย นะคะ ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้ม แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ